เอาสักเอื้อเฮือกหนึ่งอ่ะเฮือกหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเราก็ไม่ให้เขาคิดมาก่อนด้วยเขาต้องมาคิดสดเวที
ขอโทษพี่เพิ่งก็เพิ่งนึกได้เหมือนกัน
นะครับผม
คอนเสิร์ต แปดสิบหก ปี สุนทรีสุนทราภรณ์ ศรรามขอพรแฟนแฟน ขอเชิญทุกท่าน มาควงแขน ขอฝากแฟนๆทุกท่าน เดือนพฤศจิกา มาบรรจบ เชิญทุกท่าน ไปพบ พร้อมกัน
กระเป๋าสั่นเลยนะเมื่อกี้นะ
โอ้ตัวสั่น
โอ้ยหยิบอยากหยิบแบงค์มาให้แล้วเนี่ย
อ๋อตกใจด้วยตัวสั่นอยากจะได้ลิเกสักท่อน
ไม่ได้ หวัง
เอามาที่น้องทัศน์บ้างน้องทัศน์น้องทัศน์กิติทัศน์